รวมไทยสร้างชาติ จากธงไตรรงค์ รวมเป็นแผ่นดินของไทย รากเหง้าแห่งความเปี่ยมสุขสามัคคี อยากเห็นความรุ่ง
หลายท่านที่ติดใจ ยังติดใจ ยังกังวลอยู่กับบ่วงวาทกรรม เรื่องเผด็จการประชาธิปไตย และติดใจว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้มันเป็น ผลพลอยผลพวงของการทำรัฐประหารหรือไม่ ผมจึงขออนุญาตครับท่านประธานครับได้ย้อนความ ไปเล่าข้อเท็จจริงนิดหนึ่งครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่เนี่ยพ.ศ. 2560 เกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเราทวนความย้อนกลับไป ในช่วงที่มีการบริหารราชการโดยคสช.เนี่ย ซึ่งเป็นช่วงที่รัฐธรรมนูญ ฉบับปีพ.ศ. 2560 เกิดขึ้นเนี่ย มันมีหนังอยู่2ตอนครับท่านประธาน จำได้ไหมครับตอนแรก ของกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญเกิดขึ้น จาก กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ หนังตอนแรก ร่างรัฐธรรมนูญทำด้วยกรรมาธิการประกอบด้วย สมาชิกที่มาจากสภาปฏิรูปแห่งชาติ มาจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติมาจากครม.มาจากคสช.4 ส่วนรวมกันบวกกันเป็น36ท่าน ซึ่ง ในข้อเท็จจริง ผมไม่ปฏิเสธครับหากท่านจะบอกว่าใน4ส่วนเนี่ยทุกส่วนมาจากการแต่งตั้งโดยคสช.เข้าใจครับใช่ครับไม่ปฏิเสธครับ แต่จำได้ไหมครับว่าหนังเรื่องนี้มันถูกพับไปแล้วเพราะร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ร่างโดยกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้เนี่ย ถูกคว่ำ โหวตคว่ำด้วยสภาปฏิรูปแห่งชาติหนังเรื่องแรกตอนแรกนี้ถูกพับเก็บกลับไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ ตัวร่างรัฐธรรมนูญที่ในที่สุดมาเป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ จำได้ไหมครับเกิดขึ้นจากกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่ถูกตั้งขึ้นใหม่เป็นบุคคลที่มีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถและเป็นอิสระจากการเมืองจากคสช.เลยก็ว่าได้ และในที่สุด มันไม่ได้ไปโหวตกันเองโดยองค์คณะหรือโดยด้วยสภาที่ถูกแต่งตั้งโดยคสช.แต่รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้รับการเห็นชอบจากการทำประชามติโดยพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับ และได้รับเสียงโหวตเห็นชอบ กว่า15ล้านเสียง มากกว่า 58% ครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งและเป็นเสียงส่วนมาก ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้วมาตรฐานสากลถ้าเราจำกันได้แม้กระทั่งมีการทำประชามติที่สหราชอาณาจักร ว่า สหราชอาณาจักรเนี่ยจะออกจากกลุ่มสหภาพยุโรปหรือไม่หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเป็น Brexit เนี่ย ขณะตอนนั้นเสียงส่วนใหญ่เพียงแค่52ต่อ 48% แต่ก็เป็นสิ่งที่ผูกมัดให้ประชาชนของสหราชอาณาจักรประเทศอังกฤษต้องรับการยอมรับและในที่สุดประเทศชาติรัฐบาลก็ต้องเดินหน้าตามผลของการทำประชามติครับ ซึ่ง นี่คือจึงเป็นเหตุผล ที่ผมต้องเท้าความจริง เพราะข้อเท็จจริงเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้กันอยู่ที่หลายคนยังจมอยู่กับวาทกรรมเผด็จการประชาธิปไตยและยังเข้าใจผิดๆอยู่ว่ามันเป็นผลพวงของการทำรัฐประหารเนี่ย มันไม่ใช่ความจริงครับ มันเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกร่างขึ้นด้วยกลุ่มบุคคลที่เป็นอิสระจากคสช.และในที่สุดผ่านการทำประชามติมากกว่าเสียงครึ่งหนึ่งและเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเห็นชอบรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้มา
จุดหมายคือเพื่อประชาชน เพื่อสังคม ถูกต้องและเป็นธรรม รวมไทยสร้างชาตินี่คือจุดหมายเรา ผลักดันชีวิตคนไทยให้มีแต่รุ่งเรือง รวมไทยสร้างชาติจุดหมายคือเพื่อประชาชน เพื่อสังคม ถูกต้องและเป็นธรรม รวมไทยสร้างชาติ